สิเปิดนี่นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนี่นะครับ
ครับ เบิ่ง อันนี้ใบ ใบแล้วถืกฝนตินี่
แม่นครับ
เอาไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาอยู่กับคุณพี่หยังมื้อน่ะฮะ
ผมชื่อเสน่ห์ครับผม
เสน่ห์เนาะ
ครับ
อยู่บ้านใดครับ
อยู่หนองผือครับผม อยู่ตำบลวังหินลาดครับ
ลาด อำเภอ
อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับ มื้อนี้สิเปิดจักตัวครับ
ว่าสิเปิดนี่นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนี่นะครับ
ครับ เบิ่ง แล้วชื่อว่าจังไดครับเนี่ย
ชื่อควายชื่อ
ตามใบนี่บ่
ครับ
แม่พารวยติ แม่พารวยเนาะ
ครับ
แม่พารวยนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
137 ครับ
137 เพิ่นเป็นควายสายใดบุเนี่ย
สายนี้สายเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดร ครับ เบิ่งอ่องคอ หางเราก็ยาวๆ พี่น้องเอ้ย หางลาม นมสี่เต้าบ่
ครับผม
บ่มีตำหนิเนาะ อ่องคอสามอ่อง สถานะท้องเราใส่เบิ้มไว้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ได้จักเดือนแล้วบุเนี่ย
ได้ 9 เดือนกว่าครับผม
ได้ 9 เดือนกว่า เป็นควายแม่ใหญ่ยาว อ่าง เราได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ตัวสองในท้องครับผม
ตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับ
วันก็ดีพี่น้องเอ้ย ใบหูฟ้อนลำ เราอยากย่านกล้องจักหน่อย หางเราก็เป็นพั่วดีดี ซื้อไปก็รอลุ้นเอาพี่น้องเอ้ย ตัวแม่หรือตัวผู้ อันนี้ใบ ใบแล้วถืกฝนตินี่
แม่นครับ
เอาไปใส่ฝนไว้ <laughs> ยับบ่เห็นรูป
ลูกเอาไปเล่น เพิ่นนึกว่ามันกระดาษครับ
<laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำ เนี่ยพารวยนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับราคา
ผมอยากว่าอยากได้ 15 นะครับผม
150,000 เนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ก็นิดๆ ครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
080
080
07
07 96
96 551 ครับ
551 โอ้ ต่อรองกับเราได้ มาเบิ่งตัวจริงได้อยู่บ้านหนองทุ่ม พี่ละ ลอดแท้งน้ำใหญ่พี่ละพี่น้องเอ้ย ศาลากลางบ้านหมู่ 2 หรือหมู่
หมู่ 2 ครับ
หมู่ 2 เนาะ
ครับผม
เป็นแม่อ่างแม่ใหญ่อยู่ อ่างก็เป็นพัวงามๆ
มันฮู้ตัวครับ ควายตัวนี้ฮู้
ใกล้สิออกแล้วพี่น้อง ฮู้หลายซั่นแล้วว่า
กินหญ้าก็หลาย กินหญ้าเก่ง
กินหญ้าเก่ง
ซื้อหนึ่งได้สองครับ
ซื้อหนึ่งได้สอง มาเบิ่งมาต่อกับเราโลด
เมื่อวานนี้ก็น้ำออกแล้ว
มีน้ำออกเรื่อยๆ แล้วใกล้แล้วเนาะ
ครับผม ออกซุมื้อครับ น้ำออกซุมื้อ
แสดงว่าใกล้แล้ว
แต่กำหนดมันวันที่ 17 เมื่อกี้นะครับ 17 กุมภา
มันก็สิเลยไปนิดหน่อยเนาะ
แม่นครับ ลางคนเขาก็บอกว่าเป็นอาทิตย์ ลางคนก็บอกว่า 10 มื้อ
ครับ ก็ซั่นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ